เออฮะ เออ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  เออเออเออ เงยเออ
ฮะ อุบัติเหตุก็ไม่ได้เหรอ
เปลือกต้นไม้วิเศษเจ็ดสมบัติน่ะถ้าสัมผัสกับผิวหนังของมนุษย์ก็จะเป็นกาฝากอยู่บนนั้นยอมรับเขาเป็นนายและจะดีดพลังภายนอกที่พุ่งใส่เจ้านายกลับคืนไปทันที เรื่องพวกนี้เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ดูท่า คงทำได้เพียงเท่านี้แล้ว
เยอะเยอะอุ้ย ทำไรอ่ะ
เจ้า
โอ้
ข้ารู้ ชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกัน ข้าไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยอ่ะ
อืม เออ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นข้ารู้ว่าเจ้ากำลังช่วย ช่วยข้า อืม
ทำไมเหงื่อออกเยอะขนาดนี้ล่ะ
อ๋อ ร้อนนิดหน่อย เฮ้ย
คิดไม่ถึงว่าเจ้าทึมนี่ยังรู้จักอาย ไม่รู้ว่าเปลือกต้นไม้วิเศษเจ็ดสมบัติอยู่ตรงไหนบนตัวเขา นี่
จะช่วยต่อเหรอ
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ฮะ
ร่างกายเจ้าร้อนมากเลยอะ ฮะ
เออข้าไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไร
ไม่อยู่ข้างหน้า หรือว่าอยู่ด้านหลัง <laughs>
เออข้าไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยแล้ว
นี่ <laughs>
ถูซานหงหง ราชินีมีคำสั่ง ให้เจ้าได้เห็นพลังจิ้งจอกดำที่แท้จริง บุญคุณความแค้น แค่เพียงชั่ววูบ ค่ายกลเลอะเลือนบรรลุไม่มีใครหนีได้
หงหง หงหง ทำไมต้องปิดบังข้า เจ้าอยากฆ่าข้ามาตลอด ใช่ไหม
เจ้าพูดอะไรนะ หัวหน้าตระกูลซีเหมินเปลือกต้นไม้วิเศษเจ็ดสมบัติของเผ่าปีศาจต้นไม้อยู่ที่ใด
เผ่าปีศาจต้นไม้ทำอาวุธวิเศษหาย เกี่ยวอะไรกับตระกูลซีเหมินด้วย
แต่พอปีศาจต้นไม้บอกว่าเซซี่เหมือนแย่งอาวุธวิเศษไป
พูดเช่นนี้ ประมุขตงฟาง ก็คิดว่าอาวุธวิเศษอยู่ที่ตระกูลซีเหมินเหรอ หากประมุขตงฟาง ต้องการความช่วยเหลือให้ตามหาสมบัติแค่พูดมาประโยคเดียวตระกูลซีเหมินจะต้องส่งคนไปช่วยแน่แต่หากเชื่อเผ่าปีศาจ จะใส่ร้ายตระกูลซีเหมินให้ได้ บีบให้ตระกูลซีเหมินทรยศภาคี เช่นนั้นข้า ก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ
หัวหน้าตระกูลซีเหมินใช้การทรยศภาคีมาข่มขู่ประมุขตงฟางเหรอ
ใช่แล้วอย่างไร กล่าวอย่างลอยๆไร้หลักฐานหรือว่าประมุขทั้งสอง จะใส่ร้ายป้ายสีอย่างไร้หลักฐานล่ะ
นี่คือใบไม้ในเขตแดนหนานหลินรอยกระบี่บนนั้นคือวิชาใบไม้ร่วงหล่นไร้ขอบเขต
ต่อให้คนตระกูลซีเหมินเคยไปถึงหนานหลิน ก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าตระกูลซีเหมินขโมยเปลือกต้นไม้วิเศษเจ็ดสมบัติไป
แต่ตระกูลซีเหมินบุกรุกชายแดนหนานหลินจะจัดการยังไง ไม่ทราบว่าหัวหน้าตระกูลซีเหมินจะยินดีให้เผ่าปีศาจต้นไม้ตรวจสอบหรือไม่ เช่นนี้ก็สามารถพิสูจน์ทั้งความบริสุทธิ์ได้ และยังสามารถชดเชยเรื่องที่บุกรุก สำหรับสองภาคีล้วนเป็นเรื่องที่ดี
พวกท่านจะค้นตระกูลซีเหมินเหรอ
แหมไม่ใช่ไม่ใช่เปลือกต้นไม้วิเศษเจ็ดสมบัติเป็นสมบัติล้ำค่า ถ้าเป็นคนที่เคยแตะต้องสิ่งนี้บนตัวจะมีกลิ่นอายหลงเหลืออยู่ หากให้หัวหน้าเผ่าปีศาจต้นไม้มาสืบดูได้ ความจริงก็จะกระจ่างเอง
พูดไปพูดมา ก็ยังจะค้นตระกูลซีเหมินอยู่ดี ได้ เพียงแต่ว่า ตระกูลซีเหมินทำอะไรตรงไปตรงมาหากครั้งนี้ตรวจสอบพบว่าเหล่าปีศาจต้นไม้ใส่ร้ายตระกูลซีเหมิน ขอถามประมุขตงฟาง จะให้ความเป็นธรรมกับเราอย่างไร
แล้วจะเอายังไง
หากท่านตรวจสอบไม่พบแล้วก็ข้าต้องการเลือดสามหยดของอีกฝ่าย ไม่ยอม
ถูซานหงหงคนที่เจ้าไล่ตาม ไม่ได้อยู่ที่นี่ ใจคน ไม่น่าเชื่อถือที่สุด
คิดว่ามีเพียงพวกเจ้าเหรอที่มีวิชานี้ ข้าจะดูผ่านสายตาของเจ้าสักหน่อย ยังมีแผนการอีกเท่าไหร่กันแน่ ล้อมน้ำตาแห่งสุญญตา ต้องใช้ตบะทั้งหมดของผู้บำเพ็ญเพียร หากได้เลือดของเผ่าจิ้งจอก จิ้งจอกดำก็จะเข้าสิงเผ่าจิ้งจอก เผ่าจิ้งจอก เลือดสามหยดของผู้อาวุโส
ถูซานหงหงเจ้าไม่มีทางจับจิ้งจอกดำได้ <laughs>
แย่แล้ว ผู้อาวุโส
อืม ไม่เลว ตอนนี้รู้แล้วว่าทำอะไร จะอาศัยแต่ตัวเองไม่ได้ ยังต้องรวมกับพลังของคนอื่นด้วย
เอ๊ะ ทำไมข้ารู้สึกว่าคำพูดนี้ของเจ้า ไม่เหมือนกำลังชมจากใจจริงเลย
ข้าบาดเจ็บอยู่ยังตีลงอีกเหรอ
ทำไมถึงจะตีไม่ลง
เช่นนั้นก็ตีอีกสิ
ข้าตัดใจตีเจ้าไม่ลงหรอก
เมื่อก่อน ข้าอยู่คนเดียวอยู่บนโลกนี้มานานนับพันปี ก็ไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวอะไร แต่จนกระทั่งได้รู้จักเจ้า ข้าถึงได้รู้ว่าความคิดถึงกับการเป็นห่วงมันเป็นยังไง ที่แท้มีคนอยู่เป็นเพื่อน ความรู้สึกแบบนี้มีความสุขมากจริงๆ มีเรื่องหนึ่ง ข้าก็ต้องยอมรับ ครั้งก่อนที่ด่านเทียนเหมิน ข้ากลัวจริงๆ กลัวว่าต่อไป จะไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้ว
เจ้าทึมเจ้าพูดอะไรเนี่ย ต่อไป เราสองคนจะไม่แยกจากกันตลอดไป
ต่อไป จะไม่แยกจากกันตลอดไป
ข้าไม่ไหวแล้ว
ตงฟางเย่ชู ถูซานกับภาคีหนึ่งปราณเจ้าจะเลือกอะไร
ฆ่าข้าซะ
เกลียดใช่หรือไม่ยิ่งเจ้าเกลียดข้าพลังข้าก็ยิ่งแข็งแกร่ง
ฆ่าข้าซะไม่เช่นนั้นจิ้งจอกดำจะไม่ยอมลามือ
ผู้อาวุโส
ใช่ ข้าเผ่ามนุษย์ทั้ง6ดินแดนนี้ให้หมด
ประมุขประมุข ท่านประมุขช่วยข้าด้วย
<laughs> ไม่มีประโยชน์หรอกตงฟางเย่ชู เจ้าไม่มีทางฆ่าข้า เจ้ารอฆ่าข้าทุกคนให้หมดได้เลย
เย่ชูรีบฆ่าข้าซะถ้าข้าไม่ตายมันไม่ถอยแน่ หากวันหนึ่งข้ากลายเป็นคนบาปของถูซาน เจ้าจะต้องฆ่าข้า เจ้าจะรับปากหรือไม่
ไม่รับปาก
เจ้าจะรับปากหรือไม่
ไม่รับปาก
ตกลงเจ้าจะรับปากหรือไม่
ไอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเซาซีจังรับปากก็ได้ จิ้งจอกบ้า
ดี ดาบนี้ แทงได้ดี
ผู้อาวุโส ข้าขอโทษ ผู้อาวุโส
เด็กดี ข้าขอบคุณเจ้านะ ถูซานเลี้ยงเจ้ามาไม่เสียเปล่า
ผู้อาวุโส ท่านจะตายไม่ได้นะ ท่านจะตายไม่ได้
ต่อไป ท่านประมุข กับถูซาน ก็ ฝากเจ้าด้วย นะ